ต้อนรับตำนานนักรบแห่งโยไก หน้าที่อันทรงเกียรติมาพร้อมภาระอันยิ่งใหญ่ โอ้นี่มันชุดอะไรครับเนี่ยขบวนการ5สีหรือเปล่ามากันยกแก๊งเลยทีเดียว มีแอนิเมชันเปิดตัวให้ดูด้วยนะครับนี่เป็นราชาโปกำลังสู้อยู่กับไอ้แก๊งนี้นะดวลเดี่ยวตัวต่อตัวนะครับแต่ว่าไอ้แก๊งนี้มันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆฮะเป็นสีดำสีม่วงแล้วก็แปลงร่างสุดยอดเป็นสีเหลืองนี่ครับนี่อันนี้ตัวหัวหน้าหรือเปล่า เอ้า แล้วก็จบเลยอีหยังวะ กำลังดูเพลินๆนะครับ ผมเห็นชุดนี้แวบแรกแล้วก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันคือชุดอะไรนะครับไม่โดนเลยจริงๆชุดนี้คือมันอาจจะสวยในการดีไซน์ของคนออกแบบนะครับแต่ว่าชุดสไตล์เนี้ยมันไม่ใช่ชุดที่ ถูกใจคนเล่นส่วนใหญ่นะครับก็ส่วนตัวผมคิดว่าชุดนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนสุ่มนะแต่ว่าวันนี้ผมก็จะสุ่มให้ดูแล้วกันนะฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาดูชุดใหม่ในตู้สุ่ม EVO กันก็มาเป็นขบวนการ4สีเหมือนเดิมนะฮะโดยสีที่แพงที่สุดเนี่ยจะเป็นสีเหลืองทองนะครับเขาบอกว่าชื่อแพ็ค Golden Ghost นะครับชุดนี้จะมีจุดเด่นอยู่ตรงเอฟเฟกต์ด้านหลังที่จะรุงรังนิดนึง ส่วนทรงผมเนี่ยก็เป็นหัวขาวแล้วก็มีเปลวไฟพวยพุ่งออกมาแบบนี้นะครับทรงสะบัดบ๊อบ ส่วนตรงลาย paint นะ ลาย paint หน้านี่มันออกแนวหลอนๆยังไงก็ไม่รู้แล้วก็มีรองเท้ากางเกงเสื้อนะครับเซตนี้ใช้หิน7กับพิมพ์เขียว3นะฮะแล้วก็บอกว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะโชว์เมื่อเราทำการสังหารด้วยนะครับต่อไปเซตที่2เป็นสีม่วง Mercury Wave ครับเซตนี้ก็ใช้หิน5พิมพ์2นะตรงทรงผมเนี่ยก็เป็นโทนหัวขาวแล้วก็มีเปลวไฟพวยพุ่งแต่สัญลักษณ์มันเปลี่ยนนะตรงหน้าผากเนี่ยอย่างตัวสีทองเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับดาวกระจายนะครับแต่ว่าตัวสีม่วงเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์หยินหยางนะ ด้านหลังก็เป็นหน้าปีศาจมีเขาแบบนี้นะครับสีที่3เป็นสีเขียวน้ำทะเลครับไทเทเนียมแฟนทอมทรงผมก็เป็นโทนหัวขาวแล้วก็มีสัญลักษณ์เหมือนหยินหยางสีเหลืองนะครับมีเปลวไฟเซตนี้เอฟเฟกต์ด้านหลังก็จะเป็นเขียวฟ้าน้ำทะเลนะครับ ใช้หิน5กับพิมพ์เขียว2อันนะครับและสีสุดท้ายเป็นโทนสีดำครับไอออนฟี อ่านว่าอะไรไฟเอ็นหรือฟิน ชื่ออ่านยากมากเซตนี้ใช้หิน3พิมพ์1ทรงผมเนี่ยจะเป็นโทนหัวขาวแต่ว่าไม่มีสัญลักษณ์นะแล้วก็เป็นเปลวไฟสีแดงส่วนลาย paint หน้านี่ก็หลอนเหมือนเดิม ก็ในบรรดาชุด4สีเนี้ยสีที่ผมสนใจจะสุ่มมากที่สุดก็คือสีเหลืองทองนะครับเพราะว่าชุดมันมีเอฟเฟกต์เยอะที่สุดนั่นเองโดยชุดนี้ใช้หิน7พิมพ์3แต่หินเนี่ยผมมีครบแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องสุ่มหาพิมพ์เขียว3อันนะครับก็สำหรับในขั้นตอนการสุ่มเนี่ยผมขออนุญาตพูดสรุปสั้นๆให้ฟังเลยนะครับเพราะว่าผมต้องใช้เวลาในการกดสุ่มเจ้าตู้นี้ไปร่วม10นาทีเลยนะครับผมเลือกกดสุ่มแบบทีละ5ครั้งต่อเนื่องกันเป็นจำนวน25รอบนะครับซึ่งเจ้าหินแปลงร่างเนี่ยมันออกง่ายมากออกมาทั้งหมด14ก้อนเลยนะแต่ว่าพิมพ์เขียวเนี่ยเป็นอะไรที่ออกยากมากครับเพราะว่าออกมาแค่2อันเท่านั้นส่วนอันที่3เนี่ยผมไปกดรับจากรางวัลพิเศษด้านขวามือนะฮะก็เลยได้มาจนครบ3อันโดยสรุปแล้วผมต้องกดสุ่มเจ้าตู้นี้ไปถึง25รอบใช้เพชรไปทั้งหมด 6,210 เพชรหรือถ้าคิดเป็นเงินจริงเนี่ยก็ประมาณ 1,700 บาทเลยนะครับแม่เรียกได้ว่ารถเกลือคว่ำหน้าบ้านในรอบหลายเดือนเลยนะเนี่ย ในส่วนของชุดนี้ก็สามารถที่จะกดซ่อนกระเป๋าได้นะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ด้านหลังชุดเนี่ยมันค่อนข้างจะรุงรังเลยนะถ้าเกิดว่าไม่ซ่อนกระเป๋าเนี่ยผมว่ามีการตีกันกับเอฟเฟกต์ของกระเป๋าแน่นอนนะครับนี่เวลาใส่โชว์หน้าล็อบบี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับมีสวยถูกใจใครกันหรือเปล่าสำหรับเจ้าชุดใหม่ในตู้สุ่ม EVO ถ้าเต็ม10คะแนนเนี่ยคุณผู้ชมให้กี่คะแนนครับส่วนตัวผมเนี่ยให้สักประมาณ3คะแนนแล้วกันเอาไป3เต็ม10เลย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ชุดมาแล้วเนี่ยผมก็ตั้งใจกดลงไปในโหมดโดดร่มกะจะไปไล่ยิงคนให้ได้บูย่าเหมือนเดิมนะครับแต่ปรากฏว่าผมกดสุ่มทีมมาเนี่ยดันมาเจอกับน้อนผู้เล่นใหม่2คนนะครับเขามีชื่อว่าชอนชัยกับโมเมนาวซึ่ง2คนนี้ที่ผมรู้ว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเพราะลักษณะการเดินการยืนการยิงของเขาเนี่ยค่อนข้างจะตึงเลยนะครับคือหมายถึงล้มดังตึงนั่นแหละนะฮะ จับคู่มาเนี่ยล้มไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่านอนเขาก็ยังคงเล่นอย่างเพลิดเพลินนะครับเนี่ยระหว่างเล่นไปก็มีการย่ออะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมก็เลยคิดว่าเกมนี้ผมจะเปลี่ยนสไตล์การเล่นมาเป็นการคุ้มกันน้องเขาให้ได้ที่1ดีกว่านะครับอย่างน้อยได้บูย่าทั้งทีมเนี่ยมันก็น่าจะสนุกกว่าการได้บูย่าอยู่คนเดียวนะฮะ ซึ่งเกมนี้ผมก็เลยพยายามวิ่งประกบน้องเขาไปทั้งเกมนะครับโดยเฉพาะเบอร์1ชอนชัยเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษนะฮะพอดูจากลักษณะการเคลื่อนที่แล้วยังถือปืนวิ่งอยู่เลยนะครับแต่ว่าเวลาเจอศัตรูเนี่ยน้องเขาก็ไม่กลัวนะเขาพยายามยิงสวนกลับนะครับอย่างช็อตเนี้ยคือโมเมเนี่ยล้มไปแล้วแต่ว่าชอนชัยเนี่ย ไม่กลัวไม่หลบนะครับคือยืนถือปืนยิงแบบโต้งๆเลยนะยิงด้วยความตั้งใจมากนะครับไม่มีการหลบไม่มีการสแนปใดๆทั้งสิ้นเขาเรียกว่าคนจริงเนี่ยยืนยิงกันกลางทุ่งเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่ยิงไปเนี่ยโดนหรือไม่โดนนะแต่ว่าเขาก็พยายามแบบยิงแล้วก็พยายามอ้อมศัตรูหามุมที่ดีที่สุดและในที่สุดก็ล้มนะฮะหมายถึงว่าชอนชัยล้มนะไม่ใช่ศัตรูล้ม ผมก็เลยต้องรีบกระโดดเข้าไปตั้งไอวอลแล้วก็ดึงน้องเขาขึ้นมานะครับและจากการประเมินด้วยสายตาเนี่ยผมรู้เลยว่าทำเลตรงนี้มันเสียเปรียบแน่นอนก็เลยต้องเรียกชอนชัยให้ขึ้นมาหลบที่เนินข้างหลังแต่ว่าน้องเขาก็ไม่สนใจเลยนะครับเหมือนกับว่าจะโฟกัสแค่ศัตรูที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็วิ่งเข้าไปใส่อย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่มีทางเลือกครับจำเป็นต้องรีบช่วยยิงศัตรูเพื่อตัดกำลังก่อนนะและในระหว่างที่ผมกำลังยิงอยู่เนี่ยน้องเขาก็พยายามใช้ยุทธวิธีนั่งย่องเพื่อคลานเข้าไปใกล้ๆนะครับไม่รู้ว่าอาจจะต้องการไม่ให้ศัตรูได้ยินเสียงเท้าก็เป็นได้นะซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ตัดสินใจว่าคงจะต้องปล่อยน้องเขาชั่วคราวก่อนเพื่อที่จะมาเคลียร์ศัตรูบริเวณนี้ให้หมดนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะตายกันยกตี้ก็เป็นได้ผมก็เลยวิ่งเข้ามาเคลียร์ศัตรูตี้นี้ก่อนเลยนะครับซึ่งถึงแม้ตอนนี้ชอนชัยจะโดนยิงล้มไปแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะผมคิดว่าเดี๋ยวเคลียร์ตี้นี้เสร็จก็จะไปชุบน้องเขาขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งก็โชคดีที่ตี้เนี้ยเขาไม่โถมเข้ามาทั้งหมดพร้อมกันทีเดียวนะเขาเข้ามาทีละคนนะครับผมก็เลยสามารถเก็บเขาจนหมดตี้ได้ซึ่งก็ไม่รอช้านะครับหลังจากยิงล้มแล้วผมก็รีบซ้ำทันทีแล้วก็รีบวิ่งไปที่ตู้รถเข็นเพื่อทำการซื้อบัตรชุบชีวิตนะครับเพราะถ้าเกิดปล่อยไว้นานไปเนี่ยน้องเขาอาจจะกดออกเกมก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งหลังจากชุบชีวิตเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้วิ่งตามมาดูน้อนๆนะว่าเขาไปไหนกันก็ปรากฏว่าเจอชอนชัยเนี่ยนั่งส่องนกอยู่ที่ชั้นบนสุดของหอคอยเลยนะครับผมก็เดินตามไปดูนะว่าน้อนเขาจะเล่นอะไรก็ปรากฏว่าน้อนเขาเนี่ยเดินไปที่สะพานไม้บนสุดนะครับเสร็จแล้วก็กระโดดลงไปฮะแม่ช่างเพลิดเพลินดีเหลือเกิน ซึ่งพอผมเห็นว่าน้องเขาปลอดภัยแล้วเนี่ยก็เลยยืนรีวิวชุดไปสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาเรียกความสวยของชุดนี้จริงๆเอาเป็นว่าเรียกไม่ถูกกันละกันนะฮะ หลังจากนั้นผมก็ทำการกดปักธงแอคโชคู่กับชุดไป1ทีนะครับเสร็จแล้วก็ทำการกดกระโดดตามน้อนเขาลงมาข้างล่างนะครับซึ่งพอผมลงมาถึงเนี่ยก็ปรากฏว่า นอนเขาวิ่งเข้าวงไปนู่นแล้วนะครับแม่ช่างห้าวหาญเหลือเกินนะผมก็เลยต้องรีบวิ่งตามลงไปนะครับเพราะว่าตอนนี้คนในวงมันยังเหลือตั้ง10คนและข้างหน้าเนี่ยก็มีเหตุการณ์ปะทะกันด้วยนะครับซึ่งน้อนๆเนี่ยเขาก็เตรียมพร้อมยิงกันทุกคนเลยนะไม่ใช่ว่าผู้เล่นใหม่จะแคมป์อย่างเดียวนะครับสายวิ่งบวกก็มีนะฮะนี่นอนเขารีบวิ่งไปประจำต้นไม้แล้วก็ส่องยิงนะครับและน้อนโมเมเนี่ยก็ส่งสัญญาณขอยามานะผมก็เลยต้องแบ่งให้2กล่องนะครับหลังจากนั้นก็ต้องรีบวิ่งไปคุ้มครองน้องชอนชัยต่อเพราะว่าบริเวณเนี้ยศัตรูมาจากหลายทิศเลยนะครับไม่ว่าจะนอกวงหรือในวงตอนนี้บอกเลยว่าหันไปทางไหนเนี่ยก็เจอศัตรูแน่นอนแต่ว่าน้องชอนชัยเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยนะครับเขาก็ยังนั่งคุมอยู่ข้างบนเนินแล้วก็พยายามหาจังหวะยิงเท่านั้นยังไม่พอครับยังวิ่งเข้าไปใส่ศัตรูอีกผมก็เลยต้องรีบยิงช่วยจากด้านหลังนะเพราะถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยนอนเขาโดนถล่มแน่นอนนะครับพอเคลียร์ศัตรูเสร็จก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปให้ใกล้ที่สุดเพราะถ้าเกิดพลาดล้มขึ้นมาเนี่ยจะได้ดึงทันนะครับ ซึ่งดูจากการวิ่งแล้วเนี่ยบอกเลยคำว่ากลัวไม่อยู่ในหัวน้องเขาแน่นอน ไม่รู้ว่าไม่กลัวหรือมึนกันแน่นะฮะ จังหวะนี้ผมก็เลยต้องรีบหยิบโดรนขึ้นมาเพื่อสแกนหาศัตรูถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยก็จะได้รีบยิงดักเอาไว้ไม่ให้เขามายิงน้อนนะครับแล้วก็เจอศัตรูอยู่กลุ่มหนึ่งที่บ้านแอลด้านขวาแต่ว่าน้องชอนชัยเนี่ยวิ่งไปนู่นแล้วนะครับไม่รู้ว่ากลัวไม่ได้เข้าวงหรือยังไงผมก็ไม่มีทางเลือกครับต้องรีบวิ่งตามน้อนเขาเข้าไปนะอยู่ใกล้กันยังไงก็ปลอดภัยกว่านะครับและด้านซ้ายเนี่ยก็มีศัตรูพยายามเข้ามาด้วยนะตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกได้ว่าน่าจะงานยากแล้วเพราะว่ามาทั้งขวามาทั้งซ้ายเลยนะครับและชอนชัยเนี่ยก็ยังไม่หยุดนะจะวิ่งไปยิงศัตรูให้ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าไปกินอะไรมาห้าวดีเหลือเกิน ซึ่งบ้านทางขวาเนี่ยก็ระดมยิงมาไม่ยั้งเลยนะผมยิงเสร็จก็ต้องรีบตั้งไอวอลปิดเอาไว้นะครับเพราะถ้าเกิดปล่อยให้เขายิงเข้ามาโล่งๆแบบนี้น้อนชอนชัยกับโมเมน่าจะไม่รอดแน่นอนซึ่งตอนนี้ศัตรูก็เหลืออยู่ประมาณ 3-4 คนและชอนชัยก็ล้มไปอีกหนึ่งครั้งจากทางฝั่งบ้านแอลผมก็ต้องรีบตั้งไอวอลปิดและก็พยายามหาช่องทางยิงสวนออกไปนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะตึงได้นานขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้ศัตรูเนี่ยเริ่มมาจากด้านบนอีกทางหนึ่งด้วยวงเริ่มเล็กทุกอย่างก็ยิ่งกดดันนะครับและน้อนโมเมก็ล้มลงไปอีกหนึ่งคนแต่ปรากฏว่าน้อนชอนชัยเนี่ยก็ยังรู้จักชุบเพื่อนนะครับในขณะที่น้อนชุบเพื่อนผมก็เลยต้องรีบออกไปค้ำศัตรูเอาไว้ไม่ให้เขาเข้าวงมาได้ และตอนนี้น้อนโมเมก็ส่งสัญญาณขอยามาอีกรอบนึงนะครับซึ่งผมก็รู้เลยว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเริ่มจะวิกฤตแล้วนะครับเพราะยาในตัวผมเนี่ยมันเหลือแค่2กล่องเท่านั้นไม่สามารถแบ่งให้ใครได้แล้วนะครับและชอนชัยก็โดนระเบิดล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งตามไปด้วยน้อนโมเมผมก็เลยต้องรีบหันไปยิงคนที่เขวี้ยงระเบิดใส่และก็จัดการเขาลงไปได้หลังจากนั้นก็ต้องรีบตั้งไอวอลและดึงน้องเขาขึ้นมาใหม่และก็เหมือนโชคจะช่วยครับเพราะว่าตอนนี้ศัตรูเหลือแค่คนสุดท้ายเท่านั้น และตอนนี้วงก็บีบเข้ามาแล้วซึ่งผมก็เตรียมรอยิงคนทางด้านขวาที่จะวิ่งเข้ามาพอเขาออกมาผมก็ต่อด้วย VS ไป1ชุดเขาก็ถึงกับต้องหยุดและก็เตรียมหาทางเข้าวงใหม่ตอนนี้เป็นโอกาสของผมที่จะตอดเขาไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาดันมีที่แอบเป็นซากรถที่อยู่ขอบวงและก็ยังพยายามเขวี้ยงระเบิดเข้ามาใส่ผมก็เลยต้องวิ่งออกมาจากต้นไม้และเตรียมยิงต่อสู้ซึ่งดูจากสถานการณ์ตอนนี้ผมมั่นใจว่าได้เปรียบกว่าแน่นอนเพราะว่าอยู่ใกล้ที่กำบังที่อยู่ในวงมากกว่านั่นเองและตอนนี้วงเริ่มบีบมาอีกครั้งผมก็เลยเขวี้ยงระเบิดเข้าไปใส่เพื่อกดดันเขายังไงเขาก็ต้องวิ่งออกมาแน่นอนและพอเขาวิ่งออกมาเนี่ยผมก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปชาร์จและเขวี้ยงระเบิดหิมะเข้าไป เพื่อจำกัดไม่ให้เขามีพื้นที่แอบและน้อนโมเมเนี่ยก็เปิดฉากยิงต่อสู้ผมก็เลยรีบหยิบปืนมายิงช่วยและหลังจากการยิงกัน2 ต่อ 1ก็เป็นทางฝั่งของผมที่คว้าบูย่ามาพร้อมกับน้อนเขาได้ในที่สุด แม่เกมนี้สุดท้ายก็คว้าบูย่ามาได้2คนถึงจะเสียน้อนชอนชัยไป1คนก็ไม่เป็นไรนะผมเชื่อว่าน้อนเขาน่าจะอยู่ดูจนจบแล้วก็เอาใจช่วยอย่างแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดใหม่ในตู้สุ่ม EVO เป็นชุดที่น่าจะใส่ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็เก็บเข้าตู้ยาวๆแน่นอนนะครับ